จะเสียตาปัจจามิตรเห็นผิดไป
ชะชะเจ้าลัก นี่กระไร คิดหลายเล่ห์ คงชื่นชมสมคะเน เจ้าพี่ปาย คงตั้งจิตคิดมุ่งหมายจะครองเรา
เจ้ารัก ช่วยพี่ด้วย
ดูสิ เสียงเจ้าพี่ ร้องเรียกหา ยังไม่รีบไคลคลา ออกไปช่วย คงยินดี ที่พระพี่บวยสินะเจ้า
ได้โปรดเกล้าพระพี่นางอย่าพะวงคิดสงสัย น้องนี้เคารพนบไหว้ ดุจมารดา แต่เอาเถิดน้องจะไปตามบัญชา พระเจ้าพี่ แต่พระองค์ทรงอย่าออกนอกกุฎีจะมีภัย
พระลักษณ์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทนทัดทานต่อนางสีดาไม่ไหว พระพิจันก็รู้นะครับว่าเป็นกลอุบายของ เราศัตรูหมู่มารแน่นอน เพราะว่า พระลักษณ์ทราบดีว่า พระรามมีฤทธานุภาพที่มากมาย ไม่อาจจะแพ้ต่อศัตรูหมู่ร้ายเหล่านี้ได้ แต่ก็ต้องจำใจที่จะออกไปตามนะครับ ตอนนี้นะครับมารีก็แปลงกาย